อ่ะเด้อหนึ่งสองสาม
มาเบิ่งเพิ่นสิมุดแข่งกันพี่น้องว่าไผสิมุดเยอะกว่ากัน กูน้อยโกงเลยเด้อโกงเลยนะ โอ้ ไปเฮ็ดอยู่ตรงหน้าผมเนี่ยมันสิน้ำบ่ท่วมเนาะโอ้ลงได้บ่สั่งน้ำลงเออเดี๋ยวสิมุดมองนี่มันมีเด็กตะปูหลายเด้อเนี่ยออกไปทางสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขูสุคนเด้อสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางไทยแลนด์นำพี่น้องเอ้ย <laughs> มื้อนี้เฮาสิไปม้างกระต๊อบกลางน้ำเฮาแหละพี่น้องเอ้ยม้าง <laughs> เพราะว่าน้ำมันขึ้นท่วม
เปลืองเปลืองได้เนาะ
กระท่อมเฮาแหละพี่น้องน้ำมันฝนตกเนาะแล้วก็น้ำขึ้นหลายแล้วก็
ไม่ใหญ่ค่ะ
น้ำมันก็ท่วมเฮาก็สิไปม้างเอาไม้แป้นเนาะพี่น้อง
คำบาก ย่างก็บากในคำบากเนาะ
แล้วก็เอาไม้สังไฟที่เฮาเอาไปเฮ็ดนั่นแหละไปเฮ็ดประโยชน์อยู่เรือนเนาะบางเทื่อก็สิไปเฮ็ดกระท่อมอยู่กลางทุ่งนาเฮาใหม่เนาะพี่น้องตอนนี้ก็มากับมากับครูจอยแล้วก็บ่าวน้อยสาวจอยบ่าวน้อยพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
<laughs> ตั้งอันนั้นครูจอยกับบ่าวน้อยเพิ่นสิมาหมางซอยเนาะสบายดีตี้บ่าวน้อยโอ้
โอ้สบายดีสบายดี
<laughs> แล้วก็น้องอัน
นี่ ดอก
สบายดีพี่น้อง
ดึงเงี้ย
ติดต่างมาเล่นน้ำเลยพี่น้องเพราะว่าอากาศก็ร้อนร้อนยามเออสบายดี
สบายดีพี่น้อง
ซื้อไอติม
ไปซื้อไอติมมาเลี้ยงบ่
บอกว่า
เพราะว่าอากาศมันร้อนแบบนี้ซื้อไอติมมาเยี่ยมเลยนะ
<laughs>
อากาศมันร้อนแบบนี้ต้องซื้อไอติม
อากาศร้อนๆจังซี่มันต้องเลี้ยงไอติมแน่ไป
ไม่มีเงินมีค
ไม่มีสปอนเซอร์เด้พี่น้องอยู่อยู่กระท่อมกระต๊อบเฮาก็อยู่ท่าบัตรนี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่ก็บัตรบ้านเฮา
ำโรคโรคท้องมันเนี้ย
อันนี้กุฏิอันนี้ซิมเนาะพี่น้องทางนั้นก็เป็นหัวแจกวัด
ปลาขึ้นพู
ปลาขึ้นบ่เอ้ยจ้อย
ป้าปลาขึ้นได้นี่ผู้ผู้ผู้เป็นหมูอยู่ผู้
โอ้ปลาอีหยังนี่
ปลาย่อยไปจัง
ปลาย่อยบ่เออ
อืมเป็นหมูเป็นหมูเป็นหมูเห็นว่าแต่โคบผู้
ปลาเด้อ
ใช่
นี่
เอาแหมาบ้านได้บ่ติ
บ่มันตัวน้อยมันทำปลาซิวอ่าว
นี่พี่น้องกระท่อมกลางน้ำบ่ได้มาเฮิงเลยน้ำมันขึ้นฝนตก
ปลาสองสามหมู
ขนาด
หลังจากอันจุดบั้งไฟขอฝนที่งานบุญบ้านทั้งแห่งก็ฝนตกมาก็น้ำขึ้นพี่น้องเอ้ยท่วมกระต๊อบเฮา
น่า
นี่
มื้อนี้ต้องว่าซุปบ่มีคลิปเลยพี่น้อง
มื้อนี้ส่องบ่สุกบ่มีคลิปเพิ่นว่า
โอ้
ไม่นี่ฮอดลายบ่ได้เป็นใจมาใส่
ก็ว่า
โอ้ทำไมออกน้อย
แม่นนอนอยู่เรือนอู้จะแม่นฮ้อนคัน
น้อยทำไมออกเลย
มีหน่อไม้บ่เอ้ยจ้อย
แหนง
แหนงมัน
เฮ้ยหมอนี่มาหยังเฮ้ยขึ้นขึ้นขึ้น
คักคักคักเว้ย
คักบ่ โอ้คักอันนี้สิให้มากอยู่บ่เนี่ยนี่
มันต้องดินเนอร์ยามแดงนะหาแนวมากินนะยามแดงเออไต่เตี้ยเนาะ
เนาะ หมูกระทะ <laughs>
ไต่เตี้ย
อะไรเฮ้ย
โอ้ <laughs> โอ้หมอบี
โอ้ยเสียบรรยากาศ
ตัวก็จะขึ้นมาเอาหมอบี
มานั่งจิบเบียร์เนาะหมดแล้วเหรอ
คันเฮ็ด
เบียร์มันนั่งกินเบียร์
เฮ็ดยามแดงพุ่นแหละยามน้ำบ่ขึ้นไปทางนั้น
เสียบสปอตไลท์มาแต่ทั้งเทิง
โอ้
โอ้บ่ได้อาบน้ำเสมาหลายปีเดี๋ยวได้นี่
บ่
เออมาหลายปีเดี๋ยวเขาก็มาอาบน้ำเสนี่
แม่นแน่นอนมีแต่ไปเบียกไปงาน
เพราะว่า
อยู่คุณอยู่อันนั้น
ในคู่น้อยในคู่น้อยได้นี่
ปากเซพู้น
หลายปีเดี๋ยวนี้บ่ได้มาอาบน้ำเส
โอ
ในคู่น้อยนี่ได้รั้ฐกรเนี่ยบ่คือคู่จอย
คุณจอยจัดการด้วยว่าคุณจอย
หมอนี่ออกมายังไปออกออกออกลามเสียนี่
อย่าออกนิดหน่อยจอยจะตกน้ำ
หมื่นละ
นี่กระเถาะ นี่แม่สังไฟเฮาสิ
กล้าบอกกล้าบอกว่าแข่งกันนี่มา
เอาไปเฮ็ดประโยชน์ อิหยังก็ได้ได้นี่พี่น้อง
มา
มา
มาอย่าฝ่าเด้อ
ตอนตอนมันร้อนๆนั่นคือบ่ลงมาเนาะ
อาจารย์ไม่ได้ใช่ได้ซื้อเด้อ
มุดแข่งกันวะนี่
มาอย่าไปได้เธอเด้อพี่น้อง
โอ้ ครูจอยบ่ลงบ่ครูจอย
น้อย
จักหน่อย
เดี๋ยวป้าเด้อมาที่อันลงมาตีหมอนี่มาหมดแข่งกัน
อ๋อเอามือก่อนคูณคู่ไว้ก่อนเลย
เอาไหมไผสิไผสิปอด
สามคน
บ่นะเอาสองน้ำเป็น
เอามันก็ไปเอาหนึ่งไปข่าวเด้อ
เออ เออ
ปอดไผสิแข็งเนาะ
หนึ่ง สองสาม
ก่อนดียกกันตี
ไป
อ่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง เอาเด้อหนึ่งสองสาม
มาเบิ่งเพิ่นสิมุดแข่งกันพี่น้องว่าไผสิ มุดเยอะกว่ากัน กูน้อยโกงเลยเด้อโกงเลยนั่น โอ้
มันเห็นมันคือมันเห็น
หัวแหละ
ไปเลยถึงก่อนกันนะจังหวะนี้
มันคือมันเห็น
โอ้ยยังก็บ่ทดพอดีอีกอันนี้
อ้า กูน้อยแม่
ไม่หมด
บ่เลยหมดถึง
กระดานมาโกงมาจะหมด
โกงนะเนาะโกงนะเนาะ
เออนะ ย่างปอดขึ้นมาหน่อยแต่
เอาไปเอาไป
กูหน่อย
ยังอ่ะ แพ้แล้วแพ้เลยสบาย
ไป ก็ตั้งใจมามั่ง
นุ่มหัวกับกี่เมื่อกี้ปะ
กระท่อมอะไรก็มาอาบน้ำเลยพี่น้องเอ้ยมันร้อนหลาย
มาอาบน้ำได้
นุ่มหัวกับกี่เมื่อกี้ปะ
อยู่เฮือนก็ร้อนร้อนพี่น้อง อยู่ฝั่งไทยก็ร้อนคือกันคืออยู่ผีอยู่บ่เนาะ ทางนี้ร้อนหลาย
คนไทยกับฮอนด้วยกัน
ฝั่งไทยเพิ่นยังว่ามีแอร์เนาะไปย่างหางย่างหยังเนาะ
บ่มีหอยบ่มีหอย
โอ้
ขึ้นไปแล้ว
ยเย็นนะนี่
ม้างขึ้นไปนี่แหละบัดนั้นเอารถไถมาเอา
เอ้ย
ไปเฮ็ดอยู่ตรงหน้าผมเนี่ยมันสิน้ำบ่ท่วมเนาะ โอ้ลงได้บ่ สั่งน้ำลงเออเดี๋ยวสิมุดมองนี่มันมีเด็กตะปูหลายเด้อ เนี่ยออกไปทาง
พี่น้อง
หมอบี ต้องการสิเด่นหน้าบ่หมอบี
เอามามาก่อน
โอ้ลงเลย
อารมณ์เอามามาก่อนนี่คือคำให้มามาเมื่อ
อ่ะ อยากมันคำเนาะ
โอ้หนักกว่านี้
เออเนี่ยใส่เด็กตะปูไป เอายังนอ ขึ้นไปเอาผูไปล่ะมีบ่
โอ้ยก็สิซื้อเพิ่นได้มาเลี้ยงทีมงาน
เออมึงไปมึงไหนมึงจะโทษกู
มื้ออื่น
โอ้ไปมืออื่นไปยังมันหนังที่เพื่ออะไรกูหา
เอาก็มาเอามากินอยู่นี่
โอ้สิมากินอยู่นี่
กำลังมาพี่น้อง
กินอยู่พุ่นนะมากินอยู่นี่นะ
ตีงานที่
อู้เอากามเพิ่นเก่งอันนี้อู้
เออ
อู้ อู้
เออ
มึงบ่ไปมืออันนั้นเพื่อไปหาหม่องกูอยู่เพื่อกูสิเอามียัง
มื้อใด
ตรงไหน
หายหม่องมา
บ่ มื้อใดซะ มื้อใดไผสิไปนำข้อย
เออมือเข้ากา
มื้อเข้าการก็อีบ๊อบมันก็เข้าการ
น้อยเด้ โดดเตรียม
ไปกับอีบ๊อบมันยังม่วนมันจัง
ยังหมดเนี่ย ก็โป
กูนี่เสร็จแล้ว
นี่แต่ตะปู
เปิดไปกลางวะถูกบ่
ยังบ่ได้ อ๋อยังบ่ได้เท่าไหร่
ยังก็
อันกูเฮ็ดกูเฮ็ดวะ
เออ เดี๋ยวก็มาเฮ็ดที่ปีน่ะ
บ่ได้มึงกับกูกันอันนี้เฮ็ด
โอ้โอ้โอ้ โอ้เขาตอกค่ะ
พอได้นั่งยังบ่ได้ก็มานั่ง เอาแนวมุก หาไปไปมัน เย็นเย็นไหนโอ้น้อยน้อยครับว่า
หายคักขนาด
เจ็บหูเลย
มันจะตะปูแอดเลย
แล้วเราปิดเมื่อก่อนเสียบเข้าไป
ตอนงัดเอาไปแปะออกไปเลยดอก
นั่นน่ะเอา
ตะปูก็เอาอันแน่นดีเนาะ
ตรงนี้พี่น้อง
อืม
ไหนสิเนาะ
เสร็จแล้วก็หา เฮ็ดจั่งใด
ไม่เฮ็ดยามฝนมันตก
เห็ดเห็ดแต่เพิ่งฝนทำเป็นเห็ดเนาะ
เออ คันเฮ็ดแต่เหิงหั้นแม่น
นั่งบ่พอท้องถือ <laughs> มา
นั่งสองเทื่อ มีแต่อันนั้นให้ครูบายายปู่เพิ่นอาบน่ะ
เพิ่นมาอาบอยู่นี่
เออมันมาอาบอยู่นี่ มั่งมั่ง ไม้แป้นออกเบิดแล้วพี่น้อง นี่ จะหน่อยเอา ม้างข้านมัน ข้านไม้สังไผ่ ไว้เอาเมื่อเห็ดขอกเป็ดขอกไก่เนาะพูดจอย
คนหุ่นใหญ่เนาะเอื้อนน่ะเนาะ
เออ เออนักสั่ง
เราคือเราอ้วน
เห็น
ห้ามออกอีสิเด้อบ่วะ
มั่งเบิดนี่เด้อบ่เนี่ย
เบิดนี่นะ
มันเบิดแล้วเอาใหม่ไปเฮ็ดหันเฮ็ดเพื่อนมัน เฮ็ดหาอยู่หันนี้ต่อ
เสือตัวนี้เสือเอ้
จะได้แปดบัตรส่งเพิ่นไหน
ฮะ อิหยัง
จะได้แปดบัตรส่งเพิ่น
เออ แป้นดำๆอะไรแป้นบัตร
มองเสียงพัสมาอยู่
เบิ่งอาจจะเออถ่ายอยู่นอกพุ่นแหละเดี๋ยวอาจสิมาเด้อ เอาเด็กตะปูอ่ะ เด็กตะปูเป็นโล หมางสะพานตัวนี้ <laughs> สะพานไปหา
น้ำควงอะนะ
ตอกตอกตอก
ฝนหมางขึ้นไปแบบนั้นพี่น้องเอ้ย หลายเติบเลยนี่เป็ดอันนั้นของเป็ดแต่เป็นของ
ตัดตัดขึ้นหัน ว่าไปเฮ็ดหาอยู่พุ่นก็เอาสมุดคือเก่า
เออเอาซุมนี้คือเก่าเนาะ เห็นห่าง นั่งเด่นเฮา
นอนก็ได้ได้อยู่หันเฮ็ด
เออ
ตุ้มแซวก็ได้
แม่นได้พี่น้องเอ้ย เฮาก็สิได้ม้างไปเฮ็ดอยู่ทุ่งนาพุ่นแหละ ติดตามต่อโลด นี่แท้ๆคลิปหน้าเพราะว่าเราสิเฮ็ดสตูดิโอ <laughs> เฮ็ดสตูดิโอกลางนาเลย เด้พี่น้องเอ้ย ม้างแล้วแล้วนั่นเลยได้เป็นรถโหไม้ไผ่ไม้สังไผ่ ไม้แปะน้ำ อันนี้แปะอีพอ
ดีมากเลย
เอาอะไร
<laughs> ค้นไว้เนาะมือหน้า ผู้อื่นผู้เขาสิเอารถไถมาเอา มาใส่เมื่อ ลุกลุกลุก
เฮ้ยมันสิสู้กับข่อยวะ
<laughs> มันตันท่าครูว่าลงมาจากนี่
ฮะ
มาแล้วแล้วพี่น้อง
ไปไปไม่ครับไป
เราก็จะกองไว้นี่แล้วก็สิเมื่อบัดนี้ เนี่ยแหละ
หนักมันอยู่
มือใหม่จังสิเอารถไถมาเอาเนาะ มื้อนี้มันค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย ระวังน้ำเด้อ อาบน้ำแล้วจังสิเมื่อ
ไปทางต้น
เป็นน้ำดังโตจักหน่อย บางทีก็ไปเฮ็ดอยู่ ทุ่งนาพุ่นแหละพี่น้อง
น้อยตะปูเด้อ
กระท่อมเออเออ ไม่ค่อนเด้
ก่อนเพิ่นเอามาเอาเด้อ
กะ สำหรับคลิปนี้ก็สิเบิดเพียงเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย ก็ ม้างกระท่อมเราเนาะ ไปเฮ็ดอยู่ทุ่งนาบัด เจอกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ สิเบิดเพียงเท่านี้เด้อ ขอบคุณที่เข้ามารับชมจนจบคลิปพี่น้องเอ้ย เจอกันคลิปหน้า ตอนนี้ขออาบน้ำก่อน อืม บรรยากาศ <laughs> บรรยากาศดีๆ ยามแลงๆบ้านเรา ตอนนี้น้ำขึ้นน้ำก็บ่ค่อยใสปานใดพี่น้อง น้ำก็อยากขุ่นๆแหน่ อยู่นี่ท่าวัดเด้อ ทางนั้นเป็นสะพานไม้ไผ่เรา ก็ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย